หงแดงลิเวอร์พูลกับโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่มากขึ้นคำถามคือมากขึ้นยังไงวะ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นเห็นเสื้อว่า มาใหม่อีกแล้วครับ โอ้โหแม่งแฟนช่องผมใจดีมาก และตัวนี้ครับได้มาจากกันน้องรักของผมเองครับ แล้วไม่ได้มาตัวเดียวนะ <laughs> จัดสเปอร์มาให้เลย 2 ตัวนะครับ แม่งสวยทั้ง 2 ตัวเลยนะ สวยมากกันขอบคุณมากนะครับ ก็ไปติดตามน้องชายผมได้นะกันนะครับ น่ารักที่สุดและจะไม่จบเพียงแค่ 2 ตัวนี้ด้วยนะครับ ต้องดูว่าตัวต่อไปจะเป็นเสื้อของทีมไหนนะ และบางคนอาจจะถามอีกว่าอ้าวเราได้เสื้อสเปอร์มาแล้วเกี่ยวอะไรกับลิเวอร์พูลใจเย็นครับ ถ้าไม่มีอะไรเกี่ยวกับลิเวอร์พูลผมคงไม่ทำอะไรเกี่ยวกับลิเวอร์พูลครับ เห็นไหมเห็นป่ะอย่างนี้แล้วกัน ยังสวย อันนี้นะครับได้มาจากพี่อำนาจนะครับ ก็มาดูไลฟ์แค่ไม่กี่วันก็ส่งผ้าพันคอให้ผมเลยนะ และขอบอกว่าแพงมาก ขอบคุณมากครับ แต่ก็ต้องบ่นพี่อำนาจนิดนึงนะ พี่ทำให้ผมจำเป็นต้องไปหาผ้าพันคอแมนยูมาอีกนะครับ เพราะว่าเด็กผีทั้งที่จะมีแค่ผ้าพันคอของลิเวอร์พูลไม่ได้เนาะยังไงผมต้องมีผ้าพันคอแมนยูด้วย แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางยังมาไม่ถึงนะครับ ยังไงขอบคุณทั้งน้องกันและขอบคุณพี่อำนาจไว้ณที่นี้ด้วยครับ โอเค เข้าเรื่องลิเวอร์พูลครับอ๋ออีกเรื่องหนึ่งกดติดตามให้ด้วยแล้วกันเนาะบางคนอาจจะบอกผมว่ามึงจะหากินกับลิเวอร์พูลอย่างเดียวเลยใช่ไหมก็มันมีเรื่องให้พูดอ่ะมันมีเรื่องให้พูดจริงๆครับ แล้วก็พอพูดถึงเรื่องการลุ้นแชมป์ผมไม่ได้มาอวยหรืออะไรนะ ก่อนฤดูกาลผมบอกอยู่แล้วลิเวอร์พูลโอกาสได้แชมป์น้อยมากครับจนกระทั่งผ่านไป 5 นัดบ้าง 6 นัดบ้าง 7 บ้าง วันที่จบ 7 นัด แล้วเป็นจ่าฝูง ผมก็ยังบอกว่าลิเวอร์พูลกับโอกาสคว้าแชมป์ยังเหนื่อยนะ ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกของอาร์เนอร์ก็ยังน้อยนะครับ แล้วก็นี่ยังไม่เจอโปรแกรมหนักๆเลยเริ่มออกอาการให้เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เหมือนหลายๆอย่างแม่งเป็นใจและเข้าทางลิเวอร์พูลมาก เราไปดูคู่แข่งโดยตรงของลิเวอร์พูลก่อนครับ ในการลุ้นแชมป์นะ 1 ครับซิตี้และ 2 คืออาร์เซนอลและคุณดูอาร์เซนอลและซิตี้วันนี้ครับซิตี้นักเตะที่สำคัญที่สุดเป็นเขาเรียกอะไรวะเป็นฟังเฟือนสำคัญที่สุดคนหนึ่งอย่างโรดี้เจ็บทั้งฤดูกาลไหนจะเควินเดอบรอยอีกไหนจะอาคันจีนั้นอาเก้ดิและอีกหลายๆคน ไหนจะนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างฟิลโฟเดนป่านนี้7 นัดแล้ว ยังเรียกฟอร์มเก่งของฤดูกาลที่แล้วไม่ได้เลยครับ และไหนจะอาร์เซนอลล่ะอาร์เซนอลที่เหมือนแบบปีนี้ควรจะเป็นแชมป์และน่าได้แชมป์ที่สุด โอเดการ์ดไปแล้ว2 เดือน ล่าสุดครับบูคาโยซาก้านี่ยังไม่ confirm นะว่ากี่เดือนกี่สัปดาห์ คือแบบมันเหมือนแบบผมก็ไม่ได้ยืนยันว่าลิเวอร์พูลหลังจากนี้จะไม่มีใครเจ็บนะครับ แต่ถึงตรงนี้ยังไม่มีเจ็บแบบนั้น เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ดีที่จะกอบโกยแต้มช่วงนี้ครับ คือผมจะยังไม่บอกนะว่าช่วงนี้ต้องเจอใครบ้างและหนักแค่ไหน เดี๋ยวไว้คลิปต่อไป แต่เบื้องต้น มันมีลางแบบแปลกๆว่าฤดูกาลนี้ซิตี้กับอาร์เซนอลจะเจอผู้เล่นบาดเจ็บแบบเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆมันก็ขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับด้วยวิธีการเล่นของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเขาจะไม่เจ็บหนักๆหรือวิธีการเล่นที่ play safe save แม้กระทั่งกำลัง save แม้กระทั่งแบบแฟนของเยี่ยวเหนียวแบบเนี้ยโอกาสเจ็บของนักเตะลิเวอร์พูลค่อนข้างแบบน้อยกว่าในยุคของเจเกนคล็อปนะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่สำคัญมากตัวผู้เล่นที่สำคัญเนี่ยคุณคิดดูนะโรดี้นี่ตัวสร้างสมดุลเลยนะคุณเห็นเลยว่าซิตี้แม่งจากหลังบ้านชาวบ้านเข้ามาถึงหลังบ้านตัวเองเร็วมากเพราะไม่มีตัวสกรีนครับ อาร์เซนอลที่ไม่มีโอเดการ์ดทุกวันนี้ตั้งแต่ไม่มีโอเดการ์ดเกมรุกไหลลื่นความไหลลื่นในเกมรุกน้อยลงเยอะมากแล้วถ้าเสียบุคโยซาก้าไปสักเดือน2เดือน ปวดหัวปวดหัวแทนแฟนอาร์เซนอลเลยในฐานะของคนที่อยากให้อาร์เซนอลเป็นแชมป์นะนี่ผมพูดในฐานะคนที่อยากให้อาร์เซนอลเป็นแชมป์นะแต่ผมรู้สึกว่า ลิเวอร์พูลกับโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามให้ด้วยต้องบอกว่า สวยจริงสวยจริง เดี๋ยวคืนนี้นะครับผมจะใส่เสื้อสเปอร์และผ้าพันคอลิเวอร์พูลไลฟ์นะครับเจอกัน 3 ทุ่ม